วิทย์เฮ็ดหยังครับพี่น้องมาเบิ่งครับ ปลาหยังมู่นี่ครับ ดลวิทย์เอาแล้วครับปลาหยัง โอ้ จัดแล้วครับตัวบักใหญ่เลยค่อยๆเรียนดลวิทย์ ค่อยๆค่อยๆโอ้ ใหญ่อยู่ครับหน้าตากับบ่มีครับผม ไปค่อยๆเล่นกับมันเด้อ โอ้ ใจเย็นใจเย็น มันสิถือไว้ให้ต้องไปจับเอา ฮะ มันเมื่อยก่อนว่าซั่นว่าดลวิทย์วายมันเมื่อยก่อนว่าซั่น ค่อยๆค่อยๆดลวิทย์ค่อยๆ มาแล้วครับผมดลวิทย์จัดให้ครับ อุ้มมึงอุ้มมึง ดูว่าที่แห้วแล้วครับมือนี่ ดลวิทย์จัดให้แล้วครับ นั่งอยู่เงียบๆตะเพียนไซโลมาเฉยครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้องตะเพียนไซโลครับผม ครับผมมาพบกันอีกแล้วครับกับผมบ่าวมีพากินพาเที่ยว and fishing ครับผม วันนี้มาออกหมายครับผม อยู่ในบ่อครับบ่อเปิด อยู่ใกล้บ้านครับผม บ่อเปิดคันละ100ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนะครับ กับเด็กชายดลวิทย์นะครับ เด็กชายดลวิทย์อยู่มุมนู้นนะครับผมเดินตีเหยื่อปลอมอยู่ครับเห็นไหมครับ อยู่ตรงนู้นครับเด็กชายดลวิทย์ครับผม ตีได้ทั้งหน้าดินทั้งเหยื่อปลอมทั้งชิงหลิวนะครับบ่อนี้ ได้หมดเลยครับปลาช่อนเยอะครับผม เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับ เพิ่งมาถึงครับผม เดี๋ยวจะตีแบบมุมนี้แหละครับ เอามุมนี้เลยครับผม น่าจะดีครับผม รอรับชมครับ นะครับ ความตีเบ็ดครับ ไม่แรกครับผม ครับบรรยากาศหมายกับประมาณนี้แหละครับ ตีเบ็ดไปเรียบร้อยแล้วครับผม มาสองคนมานี่กับเด็กชายดลวิทย์ ชายดลวิทย์ตีเงียบปลอมอยู่ฟังหุ่นครับ โอ้อยู่ไกลๆครับ ส่วนบ่าวหมีมาตีหนาดินอยู่นี่ครับผม ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ รอรุ่นครับผม สิมานมาครับผมมื่อนี้ ลมลื่นดีครับมื้อนี้ มองนี้ แต่บ่รู้ว่าบ่อนี่สิมีปลาบ่ครับ รอติดตามรับชมกันไปครับผม บ่อนี้ก็คนมาบ่ค่อยหลายครับผม มันก็ดีอย่างหนึ่งครับคนหน่อยดีอย่างหนึ่งครับผม เงียบดีครับ ดลวิทย์กตีเงียบปลอมอยู่ฟังทั้งหมดแล้วครับไกลๆพุ่นแล้วครับพี่น้อง ไม้แรกตีลงไปแล้ว เบิ่งว่าปลาสิเข้าบ่ครับ บ่คือครับพี่น้องหมองนี่ง่ายหมองดีกว่าครับ อันนี้มันหลายโพดครับขี้เหอะมันหลาย เดี๋ยวย้ายขึ้นไปข้างเทิงพุ่นครับ โอ้นไปทางพุ่นครับ ง่ายมองครับ หมองแรกบ่คือครับสวาหลายโพด ง่ายขึ้นมาอีกบ่อหนึ่งถัดขึ้นมาอีกน้อยหนึ่งครับผม เอาเบิ่งครับบ่อนี้จะเป็นจั่งใด เป็นพวกกินไหม เฮ็ดนิ้วช่องโตเลยเนาะ
นี่ละเฮ็ด
เฮ็ดน้ำเนี่ย
ฮะ เฮ็ดใส่ ใส่ขั้นนั่น
มาดีที่พวกกินวะ พี่น้องเปลี่ยนวิธีไหมครับบ่ตีนาดีละ ตีริ้วครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง เปลี่ยนจากนาดินมาตกสปิวเบิ่งครับ เป็นจังไหนแล้วครับลองเบิ่ง โอ้ย เอาหมีก็บ่เคยตกสปิวจักเทื่อหรอกครับ นี่เป็นครั้งแรกครับผม โอ้ แต้มแรกครับพี่น้อง ปลาหมอครับ นี่หอดปลาหมอครับผม แต้มแรกครับ ปลาเข็งครับปลาเข็งบ้านเฮาแหละครับ โอ้ขี้มีไหน้องบัน ขี้มีที่ผมเห็นเนาะ แต้มแรกครับ ปลาเข็งครับ ปลาหมอครับปลาหมอบ้านเฮาครับ เก็บไว้ก่อนครับผม แต้มแรกแหกมานครับพี่น้อง
เอ๊ะ
ปลาเข็ง
เจ้า ตัวใหญ่ป่ะล่ะ
3 นิ้วนะ เจอแล้วก็ไปบ่อธรรมชาติ ทุ่นหาย เอา ว่ามีอย่างอ่ะ ครับพี่น้องกลับมาอยู่หม่องเก่าครับผม ย้ายหม่องบ่คือครับไม้นี่บ่อนนี่ เคยได้แต่อยู่นี่ครับ โอ้ยเมื่อยเลย หาบ่คิดเบ็ด
เจ้าใจฮ้อนยังวะ
โอ้ย ง่ายสามเทื่อแล้วครับบ่อนี่ <laughs> สุดท้าย มาจบอยู่หม่องเก่าครับผม หม่องเคยอยู่เคยกิน <laughs> ได้มองแล้ว
ยังไม่ปั่นหรอกเด้อ
วิทย์เฮ็ดหยังครับพี่น้องมาเบิ่งครับ ปลาหยังมู่นี่ครับ ดลวิทย์เอาแล้วครับปลาหยัง โอ้ จัดแล้วครับตัวบักใหญ่เลยค่อยๆเรียนดลวิทย์ ค่อยๆค่อยๆโอ้ ใหญ่อยู่ครับหน้าตากับบ่มีครับผม ค่อยๆเล่นกับมันเด้อ โอ้ ใจเย็นใจเย็น มันสิถือไปให้ต้องไปจับเอา
ยัง
ฮะ
ท่านไง
นัว มันเมื่อยก่อนว่าซั่นวะดลวิทย์วายมันเมื่อยก่อนว่าซั่น ค่อยๆค่อยๆดลวิทย์ค่อยๆมาแล้วครับผมดลวิทย์จัดให้ครับ อุ้มมึงอุ้มมึง อยู่ว่าที่แห้วแล้วครับมือนี่ ดลวิทย์จัดให้แล้วครับ นั่งอยู่เงียบๆตะเพียนไซโลมาเฉยครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้องตะเพียนไซโลครับผม คลิปนี้ก็ เดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้วครับผม ออกบ้านสวยครับมื้อนี้ แต่ก็ยังดีอยู่ยังได้ กับข้าวแลงอยู่ครับ ตะเพียนไซโลอยู่กับปลาหมอ สองตัว เมื่อกี้หน้าเพิ่นเอาสวายมาให้ตัวหนึ่งแต่มันจ่อยแห้งหมดครับเลยว่าสิปล่อยมัน ว่าจะไปเฮ็ดปลาแดดเดียวจังหน่อยเบิ่งแล้วมันจ่อยแห้งหมดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวหมีกับเด็กชายดลวิทย์ในเด้อครับผมมื้อนี้มากัน2คนครับ แล้วก็ฝากผลงานไว้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ เด็กชายดลวิทย์ว่าท่านได้สวัสดีอยู่ แล้วพบกันใหม่นะครับ